มานะครับ Inside Asia เดี๋ยวช่วงนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวครับของเทศกาลหนังเนี่ยที่ก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นไปนะครับที่ประเทศเอ่อที่ฮ่องกง
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีหนังเรื่องไหนเป็นเรื่องเปิดหรือว่าเรื่องปิดแล้วก็จะมีใครเข้าชิงกันบ้างครับ เปิดฉากขึ้นแล้วนะครับในวันจันทร์ที่ผ่านมาสำหรับเทศกาลภาพยนตร์ฮ่องกง International Film Festival ครั้งที่ สามสิบเก้า ครับโดยหนังที่ได้รับเลือกให้เข้าฉายเปิดเทศกาลนะครับประจำปีนี้ก็คือเรื่อง Murmur of Heart ของซิลเวียจางครับนักแสดงรุ่นใหญ่ชาวไต้หวันนะครับที่ก็ผันตัวเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้นักแสดงสาวอย่างอิซาเบลล่าเหลียงนะครับที่ห่างหายจากการเล่นหนังมานานเจ็ดปีกลับมารับบทนำอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงชื่อดังอย่างลีซินเจียนะครับแล้วก็จางเซี่ยวฉวนมาร่วมประชันบทบาทกันด้วยแหละครับ ทีมนักแสดงนำนะครับทั้งสามคนของหนังก็ต่างพร้อมใจกันมาร่วมงานเดินพรมแดงในครั้งนี้ที่ก็จะเป็นหนังเนี่ยจะเล่าเรื่องนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตจริงที่ก็เต็มไปด้วยการต่อสู้ดิ้นรนของนักมวยหนุ่มจิตรกรแล้วก็ไกด์ทัวร์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็มีชะตาชีวิตที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันโดยอิซาเบลล่าเหลียงนะครับที่หายหน้าหายตาไปนานหลังจากที่แต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มชาวฮ่องกงอย่างริชาร์ดลีครับและก็ได้ให้กำเนิดลูกนะครับชายถึงสามคนด้วยกันและก็ในตอนนี้นะครับเธอก็เผยว่าลูกเนี่ยเริ่มโตแล้วเธอก็เลยมีโอกาสกลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งอิซาเบลล่านะครับกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาเพื่อเล่นหนังเอเชียอยู่ในขณะนี้ส่วนลูกๆของเธอนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศแคนาดาซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีสำหรับลูกๆมากกว่าในประเทศอื่นครับ ในปีนี้นะครับทางผู้จัดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติฮ่องกงก็ได้นำหนังที่เป็นผลงานการแสดงเขียนบทแล้วก็กำกับของซิลเวียจางจำนวน สิบสี่ เรื่องมาฉายให้ได้ชมกันครับโดยในงานนะครับก็ Filmmaker in Focus ก็ในปีนี้นะครับก็มีหนังจำนวน สองร้อยหกสิบ เรื่องจาก ห้าสิบหก ประเทศทั่วโลกที่ได้รับเลือกมาฉายในเทศกาลครับส่วนหนังที่ได้รับเลือกให้ฉายปิดเทศกาลก็คือเรื่อง Port of Call ที่นำแสดงโดยกัวฟู่เฉิงนั่นเองครับ
你和男朋友研究好了吗？
我怀孕了，我不觉得他想跟我有孩子。
นี่นะครับก็ไปดูกันนะครับว่าจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
น้องนี่ปกติเป็นคนชอบดูหนังจีนนะ
ชอบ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 ดูหนังเอเชีย
ชอบอ๋อล่ะ
พี่ปอชอบประเทศไหนปอชอบประเทศไหน
เอ่อผมว่าน่าจะประเทศเดียวกับคุณชอบเน้นญี่ปุ่น
อ๋อผม
ใช่แต่ว่าไม่ได้ไปดูที่โรงนะดูที่บ้าน
อ๋อผมชอบดูเหมือนกันโคนันอะไรแบบเนี้ย The Movie อะไรเงี้ยพี่
เออตามนั้น
พี่ปอชอบดูเรื่องไหน
เอาอีกข่าว